อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @tig24 อย่าลืม @tig24
อันโตนิโอ คอนเต้วาง 3 เงื่อนไขให้ปารีสแซงต์แชร์แมงไปพิจารณา หากอยากดึงตัวเองไปทำหน้าที่เทรนเนอร์ในฤดูกาลหน้า มีการรายงานจากสื่ออังกฤษเปิดเผยว่าแปแชร์กำลังสนใจดึงคอนเต้ซึ่งตอนนี้เป็นนายใหญ่ให้กับสเปอร์ โดยยอดทีมจากฝรั่งเศสหวังนำตัวไปทำหน้าที่แทนมาริโซ โปเชติโน่ที่ถูกมองว่ามีโอกาสกลับไปทำงานกับสเปอร์ วันเดียวกันนั้นอับเดลลาบูมานักข่าวฝรั่งเศสเปิดเผยว่าคอนเต้ได้วาง 3 เงื่อนไขให้แปแชร์พิจารณา หากอยากได้ตัวเองไปทำงานในถิ่นปาร์คเดอแพรงในฤดูกาลต่อไป ซึ่งถือเป็น 3 ข้อที่ผู้บริหารของแดนน้ำหอมจะต้องทำตาม ประการแรกคอนเต้ต้องการควบคุมการซื้อขายนักเตะทั้งหมดด้วยตัวเอง เพราะกุนซือชาวอิตาลีอยากสร้างทีมในแบบที่ตัวเองต้องการ ประการต่อมาคือการที่แปแชร์ต้องดึงจาลูก้าปาเครนีมาทำหน้าที่ฝ่ายบริหารให้กับสโมสร เนื่องจากทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเกือบได้ทำงานที่โรม่าเมื่อปี 2019 แต่ตอนนั้นคอนเต้ปฏิเสธและย้ายไปคุมอินเตอร์ สุดท้ายคอนเต้ต้องการควบคุมและจัดการทีมงานผู้ฝึกสอนทั้งหมด เพราะอดีตเทรนเนอร์อินเตอร์มิลานอยากได้ทีมงานที่ตนวางใจและทำงานด้วยได้เป็นอย่างดีคาร์โล อันเชลอตติ กุนซือเรอัลมาดริดออกมาเปิดเผยว่าเหตุผลที่เขาย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมงนั้น เป็นเพราะว่าโดนบอร์ดบริหารของสโมสรพูดจาไม่ให้เกียรติ เทรนเนอร์ชาวอิตาลีเข้ารับงานที่แปแชร์ในปี 2012 ก่อนตัดสินใจออกจากทีมในปีต่อมา หลังเจ้าตัวถูกบอร์ดบริหารสโมสรพูดว่า หากพวกเขาไม่สามารถเอาชนะปอร์โต้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มปีนั้นได้จะโดนไล่ออกทันที ซึ่งนั่นทำให้อันเชลอตติไม่พอใจอย่างมาก เพราะว่าเกมดังกล่าวนั้นไม่มีความหมาย เนื่องจากแปแชร์ได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แน่นอนแล้ว ผมไปที่นั่นได้ต้องขอบคุณเลโอนาร์โด คนที่เคยร่วมงานกับผมที่เอซีมิลาน มันเป็นสโมสรที่กาตาร์เพิ่งจะซื้อไป ผมรู้สึกชอบโปรเจกต์ของที่นี่มาก ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีผู้จัดการทีม เราเริ่มด้วยการเปลี่ยนโครงสร้างของการซ้อม อาหารและเรื่องอื่นๆ เพราะว่านักเตะฝรั่งเศสมาก่อนซ้อมครึ่งชั่วโมง และกลับหลังจากซ้อมเสร็จได้ครึ่งชั่วโมง ผมชอบงานนี้มากๆ แต่พอเข้าสู่ปีที่ 2 พวกเขาก็เริ่มไม่แฮปปี้กับผมแล้วสำหรับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่เราได้ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เราแพ้กับนีส 1-2 ในเกมลีก ก่อนจะมาชนะเอวิยอง 4-0 และพวกเขาบอกกับผมว่า หากไม่ชนะปอร์โต้พวกเขาจะไล่ผมออก ผมบอกพวกเขาว่าคุณพูดกับผมแบบนี้ได้อย่างไร มันทำลายศรัทธาของพวกเรานะ ผมเลยตัดสินใจออกมาในเดือนกุมภาแม้ว่าพวกเขาจะยื่นสัญญาใหม่ให้กับผมก็ตาม ยูเลียน ดักสเลอร์กองกลางตัวรุกของปารีสแซงต์แชร์แมงยังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งในบุนเดสลีกาและลาลิกาสเปน สัญญาของแข้งทีมชาติเยอรมันจะหมดลงกลางปี 2024 และมีแนวโน้มว่าแปแชร์พร้อมปล่อยดาวเตะวัย 28 ออกมาในหน้าร้อนนี้เพื่อหาเงินเข้าสโมสร และเป็นหนึ่งใน 8 นักเตะซึ่งทีมดังของฝรั่งเศสกำลังเล็งที่จะปล่อยตัว รายงานจากเลกิประบุว่าดัสเลอร์ได้รับความสนใจจากเวทีบุนเดสลีกาอาทิเช่นแฮร์ธ่าเบอร์ลิน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเลเวอร์คูเซ่น นอกจากนั้นเซบีย่าจากลาลิกาสเปนก็ให้ความสนใจดักเลอร์เช่นเดียวกัน แข้งวัย 28 ปีลงสนามในฤดูกาลนี้ทั้งหมด 24 นัด แต่ตอนนี้รักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า คาดว่าจะมีโอกาสกลับมาลงเล่นก่อนฤดูกาลจบลงมีน้อยเต็มที คิเลียน เอ็มบัปเป้ศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสกำหนดเส้นตายเรื่องอนาคตของตัวเองเอาไว้แล้วว่าจะอยู่ต่อหรืออำลาต้นสังกัดปารีสแซงต์แชร์แมง เดลี่มิลเลอร์สื่ออังกฤษรายงานว่าเอ็มบัปเป้จะเปิดเผยการตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองหลังจากฤดูกาลลีกเอิงปิดฉากลงในวันที่ 21 พฤษภาคมซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของฤดูกาล ดาวยิงวัย 23 ปี ซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับแปแชร์ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ และก็มีแนวโน้มพอๆกันที่จะย้ายไปร่วมทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดแบบไม่มีค่าตัว หรือต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดปัจจุบันออกไป โดยค่าเหนื่อยในสัญญาใหม่มหาศาลถึง 800,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว สำหรับเอ็มบัปเป้ถูกยกให้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่เนื้อหอมที่สุดในช่วงเวลานี้ ยิงไปทั้งสิ้น 165 ประตูจาก 213 เกมให้กับปารีสแซงต์แชร์แมง นับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี 2017